สวัสดีค่ะ ช่องแผ่นดินเกษตรค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำเห็ดรอบสองกันนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ เริ่มแรกนะคะ เรามาเปิดให้อากาศ เสียภายในแปลงออกก่อนนะคะ แล้วก็ให้อากาศ ภายในกับภายนอกมีอุณหภูมิเท่ากันนะคะ อาจจะมีเห็ดดอกเล็กๆเหลืออยู่บ้างนะคะ แต่ก็รดน้ำไปเลยค่ะ ถ้าเราจะรอเก็บมันก็จะเสียเวลาหลายวันนะคะ ถ้าเห็ดดอกขนาดเท่านี้รดน้ำเข้าไปก็ มีแต่จะโตค่ะ ไม่มียุบนะคะ รดน้ำเหมือนตัดใยเลยค่ะ รดให้เปียกชุ่มเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อน พอรดเสร็จก็ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็เอาผ้ายางลงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอาฟางคลุมหลังแปลงให้มิดชิดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ อย่าเผลอ ให้หลังแปลงเรามีแดดส่องเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้ภายในแปลงแห้งค่ะ ต้องคอยหมั่นเอาฟางขึ้นไปคลุมอยู่เรื่อยนะคะ เพราะว่าเราเปิดเก็บเห็ดแต่ละครั้งฟางก็จะหลุดลงมา เสร็จแล้วก็รดน้ำหลังแปลงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตอนเย็นทุกวันเราก็มาเปิดให้อากาศแบบนี้ทุกวันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนค่ะ เราต้องมาเปิดระบายอากาศ เปิดหัวแปลงแล้วก็ท้ายแปลงด้วยนะคะ แล้วก็รดน้ำหลังแปลงทุกวันค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า เห็ดของเราจะออกมา เห็ดออกแล้วก็รดน้ำแล้วก็เปิดระบายอากาศทุกวันเหมือนเดิมนะคะ จนกว่าเห็ดจะหมดค่ะ พอเราดูแลแบบนี้นะคะ ประมาณ 3 วันถึง 4 วันค่ะ เห็ดเราก็เริ่มออกมาให้เห็นแล้วนะคะ ถ้าออกห่างๆแบบนี้เขาก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะ ทยอยออกก็ดีค่ะ เราจะได้ไม่เหนื่อยวันเดียวนะคะ มีเก็บทุกวันขายทุกวัน ช่วงนี้อากาศร้อนเห็ดก็จะออกดีแล้วก็มาเร็วด้วยนะคะ แปลงนี้เห็ดออกมานอกแปลงเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นราเขียวภายในแปลงไหมคะ ราเขียวก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเรา เร่งให้เห็ดเราโตเร็ว ราเขียวเขาก็จะไม่ลามนะคะ เท่าที่สังเกตมาถ้าเห็ดออกก่อนราเขียวก็จะหยุด คล้ายๆกับว่าเขาแข่งกันโตค่ะ ถ้าอันไหนโตก่อน อันนั้นก็จะ ชนะนะคะ วิธีการทำเห็ดตอ 2ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องแผ่นดินเกษตรนะคะ ถ้าใครยังไม่ติดตามก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ